ตลอดชีวิตการบวชสร้างบารมีของครูบาเจ้าศรีวิชัย ท่านได้เดินทางไปจำพรรษาอยู่ตามวัดต่างๆหลายแห่ง นอกจากวัดบ้านปางที่เป็นวัดบ้านเกิดของท่าน ก็ยังมีอีกหลายๆวัด เช่น ที่วัดศรีดอนชัย ที่ท่านถูกส่งไปกักตัวจากการต้องอธิกรณ์ ก่อนที่จะถูกส่งตัวไปกรุงเทพ และตัดสินว่าท่านไม่มีความผิด หรือที่วัดพระสิงห์ที่ท่านไปช่วยบูรณะปฏิสังขรณ์กว่า 3 ปีจนแล้วเสร็จ และอีก 200 กว่าวัดทั่วภาคเหนือ แม้ดูเหมือนครูบาเจ้าศรีวิชัย ท่านจะโดดเด่นเรื่องการก่อสร้างวัดวาอารามต่างๆ แต่ในเรื่องข้อวัตรปฏิบัติ ท่านถือเป็นต้นแบบของพระภิกษุในด้านการรักษาพระธรรมวินัย และวัตรปฏิบัติของความเป็นพระ โดยเฉพาะเรื่องการขบฉันที่ลูกศิษย์และคนใกล้ชิดจะทราบว่าท่านไม่ฉันเนื้อสัตว์ เมื่อชาวบ้านเริ่มทราบว่าครูบาเจ้าศรีวิชัยไม่ฉันเนื้อสัตว์ จึงได้ทำภัตตาหารที่มีแต่ผักและผลไม้มาถวายท่าน และท่านก็ปฏิบัติเช่นนี้ในทุกๆวัดที่เดินทางไปเป็นแบบนี้เสมอมา จนเป็นที่ประจักษ์แก่พระภิกษุและญาติโยมที่ได้มาพบท่าน โดยข้าวของเครื่องใช้ของครูบาเจ้าศรีวิชัยที่ท่านใช้เป็นประจำ ไม่ว่าจะเป็นบาตร ถ้วย ชาม จาน หรือแก้วน้ำ ที่ท่านใช้สำหรับฉันภัตตาหาร และปานะ จากวัดต่างๆที่ท่านเคยเดินทางไป ถูกเก็บรวบรวมและรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑ์ครูบาเจ้าศรีวิชัย วัดบ้านปาง อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน